เออ
ว้า แบะ
ว้า
ไรเดอร์คิก
เป็นอะไรกันวะ เป็นอะไรกัน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม
ว้า
Party Panic นั่นเองวู้ ซึ่งเราสี่คนนะคะก็กลับมาเกมกันอีกแล้วค่ะครั้งนี้เนี่ยเรามีกฎใหม่นั่นก็คือเราจะเล่นแบบคู่สีสี่ขา
โอ๊ย
เย้
วู้ โอ้ยกระเด็น
สี่ขาเลยนะ
ทำหน้าที่กับ
ใครวิ่งไปต่อยตะกิดได้ก่อนคนนั้นได้เลือก
ไปนะ
ลูกทีมเฮ้ย
อ้าวว่า
แม่งรีบ
กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ
โอ๊ย
หนูเลือกตะกิดหนูเลือกตะกิด
เฮ้ยช็อตว่ะ
ดูดิ ดูดิเฮ้ยทุกคนดู
เฮ้ยพี่กิดช็อต
ชัก
โอ้ยชักใหญ่เลยโอ
อาการเป็นยัง้ไงบอกหมอสิ
โอ้ย
ชัก ชัก ยังไงวะ
ไม่บอก เอาละ
เฮ้ย
หลบอีก
ด่าน
อ๋อ
แล้วไอ้ด่านนั้น
นี้คือ
ด่าน
นี่หว่า
ด่านหนีหิมะวู้พี่กิดสู้เขา
เสียงด่านเสียง
พี่กิด
กูไปล่อกับตะกิด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม้อย่าเพิ่งตาย
เราหลบอยู่ริมริมเราหลบอยู่ริมริม
ยังเว้ยยังเว้ย
พี่กินตายก่อนแล้วเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
พี่กิดแกล้งเขาเร็วหนูจะยืนอยู่ให้ได้หนูจะทำเพื่อทุกคน
เดี๋ยวเอาให้แป้งให้โดน
วู้ วู
มันกระทืบกันไม่ได้
้
เฮ้ย
ไม่โดน
เราชนะ
เอายังไง
โอ
รวมคะแนนรวมคะแนนิ
้ตะก ด
มา
นับคะแนนรวมกันครับ
โอ้พี่กิดอ่ะคนเดียวเลยเนี่ยเราอ่ะ
ดูก็รู้ว่าใครใช่ไหม
ว้าว
แล้วก็ใช้จอยปุ่ม X อะ
Go
X อะ X อะ
โฮโฮโฮสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
เฮ้ย X คือปุ่มอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย
โยนอะไรวะ
เอาละวันนี้เราจะมาแจกของ
เอา
โยนใส่ใครอ่ะ
ขวัญกันนะครับ โยนให้ใครเนี่ยนี่เราโยนให้ใคร
โยนใส่ประตู
อ๋อ
ตะกิดสู้เขาตะกิด
ไอ้โยน
ทีมเรา
เฮ้ยเอาผม
ใส่ประตู
นี่ชนะอยู่แล้ว
กดไป
ทีมเรา
กดไปเรื่อยๆเลยเฮ้ยอ๋อโยนผิดเสียแต้ม
โยนผิด
เราจะเสีย
โยนอะไรอ่ะโยนให้
เสียแต้ม
แต้มว่ะ
ใคร
โยนใส่ประตูนี่อย่าโยนใส่รถอย่าโยนใส่รถ
อ๋ออย่าโยนใส่รถโอเคจัดไปเอ้ยทีมนู้นมีแววอ่ะพี่กิตทีมนู้นมีแววโอ้ทีมเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ซานตาคลอสเรียกได้ว่าการโยนของขวัญนี่เรียกได้ว่าเป็นงานถนัดของพวกเรา
โอ้ย โอ้ก็เล่นไม่เป็น
เป็นไงเต่าศักดิ์สิทธิ์เขาช่วยเรานะเนี่ยถึงจะเหม็นหน่อยก็เถอะชูจักรแร้ขึ้น
เฮ้ย
โอ้ยเขียวอันนี้เขียว
พวกเรา
โอ้โห
เขียวกากเลยไม่รู้อ่ะถ้าเป็นบาร์มั้ง
ถึงเวลาทุบตีจัดไป วู้
โอ้
เฮ้ยพี่กิตดูขอโท
ขอโทษที่ไม่มันดี ไม่มันใกล้เคียง
ษ พี่กิต เมื่อยมือจะแย่อยู่แล้ว
โอ้
ทำไมแป้งทำอย่างนี้
ยโดนแล้วโดนแล้ว
ฝั่งนู้นเขาใช้ นิ้วโป้งเท้ากันใช่ไหมเนี่ย
ไม่
โอ้โห
ไปหมดเลยหมดเลย
ไม่พวกมึงกดเร็วจังวะ
นี่พวกเขาใช้นิ้วโป้งเท้ากันใช่ไหมครับ
โอ้โห
นี่มีกี่หลีโป้งมันช่วยกดมาเนี่ยฮะ
ผมนี่เอานิ้วตีนช่วยกดเลย แพ้ให้ได้
สเตย์อะไรวะ
จัดไป
เฮ้ย เล่นไงวะ
เตัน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 ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยเอ้ย อย่าตายเร็วอย่าตายเร็ว
เฮ้ย
ว้าว
อย่าตายเร็ว
แถวนี้ปลอดภัยแถวนี้ปลอดภัย
เฮ้ย
ตายเร็ว
พี่กิตพี่กิตระวังตัวนะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เราต้องอยู่รอดให้ถึงคนสุดท้าย
เอ้ ย
ไอ้
โอ้โห พี่กิตสู้พี่กิตสู้ พี่กิตสู้
โอ้โห
เอายังไงวะน่ะ
เฮ้ยเราแนะนำสองคน
ไหนดูสิ ใครจะเป็นผู้ชนะในวันนี้โอ้โห 500
โน
600
600
ไอ้เขียว
โอ้โห
ตัดยากเลย
แก๊งเต่าเบิร์นลุย
เฮ้ย
เฮ้ย
ตะกิด ตะกิด
เนี่ยลบคะแนนเฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อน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 นี่แน่
อ่ะ นี่มันอยากลบ
แกล้งครับแกล้งครับ
อย่า
คะแนน
แกล้งครับแกล้งครับ
แก
นี่เลย
โอ๊ยตัวหนูกระเด็น
เอาเฮ้ยไปลบคะแนนตัวเองแต่ได้
นี่ครับเอ้ยเอาระเบิดระเบิด
ระเบิด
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 ระเบิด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 
ระเบิด
เฮ้ย
ยายาโอ้โห เฮ้ย เราต้องเก็บคะแนนไว้เก็บคะแนนไว้นี่แน่นี่แน่
เอ้ยอย่า
คะแนนกูไม่มี
นี่แน่
อย่า
นี่แน่
อย่า
เฮ้ยนี่นี่โอ้ย
อย่า
พี่กิต
อย่า
พี่กิต
อย่า
เรียกว่าติดลบ
อ้า
ไม่ทันด้วย
ใครชนะวะ
พี่กิตจะบอกนะว่าพี่กิตไม่มีข้าว 50คะแนน
เฮ้ยมี 50ว่ะ
200
เฮ้ย
200
โอ้โห ไอตัวม่วงแกไม่มีประโยชน์เลย
อ๋อเล่นไงวะ
มาครับ ถึงเวลาการแย่งชิงหัวโต
เอ๊ะตัวสี เอาก่อนเอาก่อนเอา
โอ้ย
มา
ก่อน
โอ้ยย่
เลยมาเลยเพื่อน
อย่อย่อย่อ
มานี่สีแดงสีแดง
เอา
สี
มาครับ
ไปพี่ไป
แดงสีม่วง
สี
ยืนพี่
สีแดงสี
แดง
ไปยืน
ม่วงอย่าให้โดนสีน้ำเงินอย่าให้โดนสีน้ำเงิน
สีแดง
สีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
พี่ไปยืนพี่ไปยืน
เฮ้ยเอาสีแดงมาดิเอาสีแดง
พี่ไปยืนพี่ไปยืนพี่ไปยืน
ช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย
เออ
เอ้ย
พี่น้ำเงิน
สีแดงครับ
เฮ้ยอย่าให้มันได้
มาครับแดงแดง
ไอ้น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินอยู่น้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน เย้
อะไรวะ
ดูคะแนนนี่
คะแนนเป็นยังไงบอกหมอสิ โอ้โห600 400 600 400
600 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยยังดูคะแนนนี่ใครยังดูคะแนน
พี่กิตเราแพ้อีกแล้วอะเราแพ้อีกแล้ว
อะไรวะ
โอ้
ไม่เอา
เอาชีวิตรอด
โดยดีเขียวโดยดีเขียว
ไม่เอามาเลยวู้ฮู
เฮ้ยอุ้ย้
ฮึบกระโดด
เฮ้ย
กระโดด
เฮ้ย
กระโดด
เฮ้ย
กลัว
กระโดด
กลัว
กระโดด ไอ้มันเริ่มยากมันเริ่มยากมันเริ่มยาก โอ๊ยใครต่อยใครต่อย
เฮ้ยไม่ยอมไม่ยอม
หนูตายอ่ะหนูตายแล้วโอ๊ย
เฮ้ยพี่ไม้สู้เขา อย่าตายก่อน
พี่กิตสู้สู้พี่กิตสู้ตายพี่กิตไว้เลยพี่กิตสู้
พี่ไม้
พี่กิตสู้สู้พี่กิตสู้ตายพี่กิต
เออ ตายพร้อมกันว่ะ
โห เมื่อกี้เคียวมันต่อยหนูอ่ะพี่กีดมันต่อยหนูลอย
โคตร
มันต่อยลอย ต่อยลอยต่อยลอย
อะไร ต่อยต่อยไม่ได้
ต่อยลอย ประกาศด่านนี้มีคะแนนทั้งหมด3คะแนนนะครับถ้าใครชนะก็จะได้ไป3 คะแนนวู
โอ้
อะไรวะ
้
เล่นไงดีอะ
ได้ได้ ได้หมดถ้าสดชื่น
เล่นไงวะ
จัดมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเลย
พี่กิต ทำไมเป็นคนอย่างนี้
เฮ้ย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้โอ๊ย
โดนตั้งแต่ตอนแรกเลย
มาเลยโอ้โหเรื่องเดทรันที่ฉันถนัดมาก
ผมมันเฮ้ย
ยอมไม่ได้ ฉันยอมไม่ได้เด็ดขาด
เขาไปแล้วก็ไปแล้ว
เราต้องการ3คะแนนโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
แม่งก็เฉยกัน
เย้
โอ้ยทำไมคะแนนไม่เพิ่มวะ
มาด่าน 2 แล้วรอดครับรอดครับรอดครับ
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อนๆเย้
ยังไงต่อ โอ้ ย
เฮ้ยเพื่อนๆไปไหนหมดเนี่ยเพื่อนๆไปไหนหมด ทุกคนหายไปไหนหมดเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอตัวเลขนี่คือจำนวนการตายเหรอ
ใช่ ตายแล้ว
เราจะไม่ยอม่เราจะไม่ยอมโดนบทลงโทษเด็ดขาด
ไม พี่กิต พี่ไม้ไปแล้วพี่ไม้
โอ้ยโอ้โหยากมาก
ไม่ อ่ะ
เย้
แป้งแม่งโคตรห่วง โคตรเบิร์น
55เหรอ
ฮ่าฮ่าโอ้โหพี่กิตนี่สุดยอดเลย
อุ้ยทำไมโกง
โอ
ด่าน้ต่อไปคือด่านวัดชะตาชีวิตขอเป็นเกมสุดท้ายแล้วกัน
ไม่ยุติธรรมโกงอีก เฮ้ยวิ่งกดเอ
เย้
โย
วู
คีย์บอร์ดพัง
้ งามงามปลาวานตบก่อนกินงาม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 
บังมันบังมันบังมันเคียวบังมันเคียวบังมันเคียว
ปั๊มเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อยอ่ะเฮ้ยเมื่อย
เฮ้ยผมจะโดนแล้ว
ไอ้เขี้ยวแล้ว โอ้ยพี่ไม้ติด พี่ไม้ติดกล่อง
อย่ามามอง
เฮ้ย
ไอ้เคียวคนช้าเลย
I will survive งามงามโอ้สีฟ้าน่ากินสี
เฮ้ยโดนดันนะ
ไอ้เคียวไม่สโลว์ตา
ฟ้าน่ากินเอ้ยติดกล่อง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 
เฮ้ยเฮ้ยพี่ไม้
เคียวอย่าตายเคียวอย่าตายถ้าเคียวไม่ตายชนะอ่ะเอาง่ายๆเคียวรั่วกว่านี้รั่วกว่านี้เคียวรั่วกว่านี้
เออ
เคียวรั่วกว่านี้5 4 3เคียวอย่าตายเคียว
ทำไมแป้งทำอย่างนี้
เยี่ยมมาก
หนูติด
จบจบจบ
เคียว
กล่องอ่ะหนูติดกล่อง
จบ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 ไม่มีกฎไม่มีกฎ
เท่านี้ก็จบนะครับ
เอาอีกด่านหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
โอ้โห สำหรับคนแพ้
เย
ทำอะไร
้
โอ๊ย
เคียวฉันบอกเคียวอยากให้ทำอะไร
คนแพ้ต้องใส่ถุงน่องครอบหัวแล้วก็เต้น
กดแย่
นึกภาพตอนมันควง
ทั้งทีมนะฮะก็จะเป็นอีวากับคุณซิบิงนะฮะต้องใส่ถุงน่องครอบหัวแล้วก็เต้นนะครับ
โอ้ แล้วต้องมีช็อตคือ request ช็อตควงด้วยใช่ไหม
ถอด
ใช่
ควง
ควง
ถุงน่องบนหัว
เน้น
โอ้โห ไม่อยากทำเลยอ่ะ
หมุนหัวแบบชาวร็อก
พี่กิตนั่นแหละทำไมไม่ทำคะแนนให้มันเยอะๆ
ใครพี่นะ
อย่าโทษสกิดดูคะแนนด้วย
คนตายคนแรกอ่ะเห็นชัด
โอเค
อยู่ๆลงไปตายเฉยเลย
ยังไงก็เดี๋ยวรอดูบทลงโทษของแป้งกับพี่กิตแล้วกันนะคะถ้าใครอยากให้พวกเราเล่นเกมอะไรอีกเนี่ยก็อย่าลืม
ใช่ครับเดี๋ยวผมนั่งกินมาม่าแล้วก็
กดไลค์กันเยอะๆด้วยแล้วก็ request กันมาได้เลยว่าอยากให้เล่น Gang Beasts หรือว่าเกม Party Panic ต่ออะไรอย่างนี้
ครับผม
เจอกันใหม่
อย่า
ดูดคลิป
คลิปหน้า
ลืม
พี่แป้งไปลงเยอะๆไหม
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บๆ
ดูดคลิปพี่กิตไปลงด้วยฮะ
แป้งกากอ่ะ
เอ้ย
โอ้
เดี๋ยวจะไปเต้นควงถุงน่องแป๊บ